สวัสดีครับผมชอบรีวิวหนังนะครับ
สวัสดีครับผมอังเปานะครับ มาร่วมรีวิวหนังกับช่องซ่าของ
ครับผมวันนี้จะมารีวิวเรื่องของ Conjuring ความรู้สึกอะ เรื่องแรกใช่ไหมคือวันในเรื่องมันจะเป็นประมาณแบบมีครอบครัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ที่แบบโดนผี
ใช่โดนผีตามรังควานได้ผีกระจกหาอะไรไม่รู้อะเออ
เป็นผีกระจกใช่ไหมแต่ว่ากระจกเนี่ยมันมาจาก
ใช่
บ้านของเราเองใช่ไหม
เป็นคดีแรกๆในช่วงที่พวกเอ็ดกับลอเรนมันเพิ่งเริ่มเป็นมือปราบผีใหม่ๆตอนที่ลอเรนสัมผัสถึงกระจกนี้ได้ก็รู้เลยว่าสู้ไม่ไหวแล้วก็หนีมา <laughs> หนีออกมาก่อนเพราะว่ามันเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายมากเพราะว่าตอนที่มันเจอกระจกนั้นปุ๊บเหมือนลอเรนกำลังจะคลอดแล้ว ลูกคลอดออกมากลายเป็นว่าไม่มีเสียงร้อง เงียบ
ตุย
ใช่เหมือนจะตุยเงียบไป1 นาทีกว่าก็พากันสวดอ้อนวอนขอพระเจ้าลูกก็กลับมาเออแล้ว เหมือนฉากมันก็ตัดไปเร็วๆอะนะระหว่างการเลี้ยงลูกความสุขความรักอะไรมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
เริ่มต้นมาจากว่า มีตากับยายอยู่ในครอบครัวเนี้ยเป็นคนเอากระจกเข้ามาในบ้านเนี่ย
ใช่ ใช่
แล้วทีเนี้ยมันเป็นแบบของขวัญวันเกิดให้หลานอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่โอ้โหเป็นของขวัญที่ดีมากโคตรดีเลย
ความบรรลัยก็มันเกิดขึ้น
แค่จะเป่าเค้กเนี่ย ก็บรรลัยแล้ว
แค่เป่านี้ก่อนไปไม่ก็ตกลงมา
เออโคตรสุดยอดของเกิดจริงๆคอยตามรังควานในครอบครัวหานี้ ครอบครัวทนไม่ไหว ประกาศ แล้วเป็นข่าวดัง นักข่าวมาทำข่าวทีนี้พอถึงหูเอ็นและลอเรนเป็นเอ็นและลอเรนเนี่ยทีแรก ไม่อยากช่วยนะเพราะว่าพร้อมจะเสียแล้ว ด้วยความที่ตัวพระเอกที่ชื่อเอ็ดเองอ่ะเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วทำไม่ไหวไอ้ลูกสาวดื้อไงลูกสาวอยากช่วยความชิบหายก็เลย มาถึงครอบครัวเอลลอเรนต่อ
เราเข้าไปไกลเกิน มันมีแบบพ่อก่อน
อุ้ยเกือบลืมเลยหลวงพ่อ
พ่อที่ฉันจะสำคัญเลยช็อตเนี้ย
เออ หลวงพ่อ ขออาสาช่วยโอ้โห สงสารเสียดายหลวงพ่อมากอาสาช่วยอย่างดีที่แรกหลวงพ่อก็อาสามาสาดน้ำมนต์ในบ้านให้ก่อนเลย ปุ๊บปุ๊บพอไปถึงชั้นใต้ดินมาไอ้เหี้ยน้ำมนต์ไหม้สัมผัสได้เลยว่าปีศาจตัวนี้อันตรายมาก เลยก็เลยขออนุญาตจากโบสถ์อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทางบัวจะแบบ
ทางโบสถ์จะต้องเชื่อฟังพ่อหอ ใช่พอไปถึงโบสถ์ปุ๊บเอ๊ะจู่ๆว่ามิติอะไรไม่รู้คนหายหายหมดเลยปีศาจขี้โกงมากถ้ามันทำอย่างนั้นได้มันคงครองโลกได้แล้วถ้ามันฆ่าหลวงพ่อได้ทำไมคนในบ้านยัง มันยังจะเก็บไว้อยู่วะเก็บไว้เล่นเหรอ
ก็หลอกล่อให้เอสกับบัวเรนเข้ามา
อ๋ออ๋อใช่ใช่เป้าหมายมันคือลูกสาวเอลลาลอเรนแล้วเห็นว่ามันรอมานานนาน
เราตอนแรกเราก็ดูว่ามันก็ดูแบบสงบสุขมันดูแบบซื้อถ่ายรูปเล่นปิงปอง
อ๋อมุมตัดภาพมาที่มุมของเอลลาลอเรนเนาะแบบกำลังใช้ชีวิต เฮ้ย มาที่ลูกสาวว่าจะพาแฟนหนุ่มมาแนะนำตัวกับพ่อแม่ แฟนหนุ่ม
ขอแต่งงาน
โอ้ ใช่พูดแต่ส่วนตัวผมชอบนิสัยแฟนหนุ่มมากเลยดูคนดีคนดีคนดีมาก
ไปที่หาครอบครัวใช่ไหมแต่ครอบครัวเนี่ยอ่ยู่กันแปดคน
ใช อืม
อยู่กันแปดคนมี ตากับยาย
ใช่
แล้วก็จะมี พ่อกับแม่แล้วก็จะมีลูกสาวอีก
ใช่
สองคน
สองสองหรือสามไม่รู้จะมีเด็กเล็กสองคนแล้วก็
เด็ก
คนโตอีกสองคน
เด็กมปลายประมาณสองคน
ใช่เห็นมันวิ่งเล่นกันอยู่ เออโดนกอดเพื่อนเลย
คือเราก็ได้ แล้วก็มาได้เปิดดูว่าวิดีโอตอนงานเกิดอะไรขึ้น
คือชอบช็อตนี้อยู่นะมันแอบหลอนดี แบบ stop กด stop ตั้งหลายครั้งอะกดจะเจอหน้าเป่าเทียนได้
ที่เราเล่นเหมือนเรา
หลอน
กดแบบ TikTok ที่มันให้มันพอดีอ่ะ
เออ ใช่ใช่ กว่าจะพอดีได้
แต่มันก็เข้าใจเพราะมันเป็นเทปกอนก็เลยต้องรอ
ใช่
ต้องรอเลย พอดี
อืม พอดีปุ๊บโห รถรถข้างนอกก็ขี่ผ่านเลยแสงก็แพลนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นทีมห้องถือควันออกมาโอ้โหไอ้เหี้ยน่ากลัว
คือบอกก่อนว่าในเรื่องเนี้ยมันมีผีอยู่สามตัว
เออ ผมก็งงตรงนี้ว่าไอ้สามตัวเนี่ยคือมีผีถือขวาน
มีผี
แล้ว ก็ไอ้ยายใช่ผู้หญิงยิ้มยิ้มอ่ะเดี๋ยวตุ๊กตายิ้ม
แล้วก็มียาย
นั่นแหละอีกตัวหนึ่งผมยังไม่เห็นเลย
ตัวนี้มันเหมือนกับเป็นผีเจ้าที่เวลา
โอ้
มันแบบสะสมปัญหา
อ๋อ แล้วก็เป็นปีศาจคุมอีกเตือนอีกทีหนึ่งสามตัว ซับซ้อนเนาะแผนของมัน
แต่มันก็ไม่ได้บอกเรารายละเอียดที่มันพอสมควร
ใช่มันไม่ค่อยเล่าอะไร
ผีตัวนี้ ตั้งแต่ไอ้ผีสามคนเนี้ย
เออ หลักๆก็คงเป็นปีศาจ
แล้วภาคเนี้ยแน่นอนครับมันต้องมีแอนนาเบล
ใช่เออ
มันเป็น signature ของทุกภาค
นึกว่านึกว่ามันตายไปแล้วนึกว่ามันหายไปแล้วก็ยังตามรังควานได้ตลอด
มันเหมือนกับแบบ มันยังเก็บไว้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็ไปเจออยู่ที่บ้าน
ใช่ไหมแต่ก็เหมือนส่งกระแสจิตระยะไกลได้ออกมาหลอกหลอน
ก็หลอกหลอนหลอก
โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆตัวนี้
ตั้งแต่ภาคที่สามเนื้อต้นไปยังเจอแอนนาเบลทุกภาคเลย
แข็งแกร่งจัดถ้าเทียบฉากน่ากลัวนี่สู้ภาคก่อนๆไม่ได้ มันเขาเรียกว่าอะไรหรือไม่ก็เราชินกับฉากที่มันตกใจ jump scare แบบเดิมๆไปแล้วมันก็เลยไม่อะไรมาก แต่ลุ้นลุ้นไหมก็ลุ้นอยู่
แต่เราต้องแก้ก่อนว่าผู้กำกับในภาคหนึ่งภาคสอง
อืม
ผู้กำกับตรงหลังแต่ภาคสามมาถึงล่าสุดเนี่ยเป็นคนละคนกัน
อืมใช่ใช่
ใช่ผู้กำกับภาคแรกภาคสองจะเป็นคนที่เป็นเจมส์วานใช่เป็นคนกำกับ
เจมส์ วานใช่ไหมเออ ภาคต่อมาเป็นใครวะ
ภาคแรกภาคสองเป็นภาคของแม่มดใช่ไหมเป็นแม่มดที่มันอยู่ในบ้านที่มันดูหลอนๆนะ
อืม แต่
แต่พอภาคตั้งแต่ภาคสามเป็นต้นมาเนี่ยจะเป็น
ปีศาจเริ่มเข้ามาแล้ว
ไมเคิลซาเวจ
เออ
ไมเคิลซาเวจเป็นคนควบคุมแบบว่ากำกับ
อ๋อ
เป็นแบบแรก
อืม
มันก็มีฉากที่มันดูแบบน่ากลัวอยู่นะเรื่องฉากแบบฉากเลือดที่อยู่ในแบบเครื่องแตก
อ๋อ เออมันโห ใช้เลือดเยอะแบบไม่รู้ซีจีหรือ ไม่รู้เบื้องหลังเป็นยังไงโอ้โหแต่ เยอะมาก
ก็คือ ฉากมันดูเหมือนจะไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่ว่ามันก็ดูแบบเออมันทำให้หลอนเลย
ที่แรก ที่แรกไอ้อ่างล้างมือผมนึกว่าไอ้ตัวปั่นนึกว่ามันจะปั่นมือแทนลุ้นมากเลยนึกว่าจะปั่นมือแล้ว
แบบมือจะติดข้างในนะโอ้
ใช่ ติดข้างในแล้วปื๊ดไปเลย
แต่นั้นก็เป็นแบบ
เออภาพหลอน
final destination เป็น final แล้ว
มันไม่น่ากลัวมากนะแต่ชอบตรงที่มันแบบโอ้โหชุลมุนวุ่นวายดีมันมากเลยเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็นั่น เดี๋ยวไอ้แฟนหนุ่มก็ออกไปสตาร์ทรถสตาร์ทติดปุ๊บงงอยู่อย่างเดียวมึงจะซิ่งแล้ว drift ทำไม <laughs> คือเข้าใจว่ารีบแต่ ไม่รู้ผีควบคุมหรือมันขับเองแต่ถ้าขับเองจะตลกมากเลย ถ้าสตาร์ทเองก็สตาร์ทรอเฉยๆก็ได้ มึงจะซิ่งออกไปแล้วก็ drift กลับมาแล้วก็ซิ่งกลับ ผียืนบังเออเลี้ยวชนเพื่อ รถก็ไม่ติดอีกสตาร์ทมาเสียแรงเปล่าเพื่ออะไรวะไอ้ฉากนี้
บอกว่ามีความพยายามแต่ก็พยายาม
เออมันซิ่งไปแล้ว drift มาทำไมวะหรือผีควบคุมรถยังพอว่านะแต่มันไม่มีฉากแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรถไปเองได้ไงเออมันไม่มีแต่แสดงว่ามันขับเองชัวร์
อยากลองใช้ฝึกเบรกมือไง
โอ้โห ขี่ออกไปแล้ว drift ไปโชว์ทีหนึ่ง โอ้เพื่ออะไรวะ
ดูดีไม่หยุดบาด
<laughs> ผีมายืนยิ้มหยุดก่อน
ในเรื่องนี้คนที่แบบรักหมาจะไม่ถูกใจเพราะ
โอ้โห
ยกหมาเรา
คือนานๆทีจะเห็นแบบ ใช้ความรุนแรงกับสัตว์นะในหนังเรื่อง Conjuring นี่เออยกนึกว่าหมาตายแล้วด้วยซ้ำลอยปุ๊บตุ้ม เฟี้ยงใส่กำแพงนิ่งเลยแต่
แต่ไม่ใช่ใช้ทีจีหรอกผมไม่ใช่หรอกจริง
เออไม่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  แต่ก็โชคดีหมาไม่ตายอุ้มออกไปตากฝนด้วยกันแล้วก็ยืนดูอยู่หน้าบ้าน ไอ้ครอบครัวหานั้น มันจะยืนตากฝนอีกนานไหม <laughs> มัน ไม่หาที่ ไม่หาที่หลบฝนดีๆต้องไปยืนตากฝนอยู่เป็นชั่วโมง เพื่อยืนดูผลงานนี้แล้วโรเลนยืนดูกระจกแตกเลงเลง ทีนี้ก็ตัดภาพมาในบ้านเนี่ยก็เป็นครอบครัวเอลและลอเรนเนี่ยโอ้โห เออทุลักทุเลตัด โทนี่ก็ เออใช่แล้วโทนี่ก็แฟนหนุ่มของจูดี้เข้ามาช่วยลอเรนไว้ทันพอดีเปิดประตูผีหายเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไรผีชอบหลอกเวลาคนอยู่คนเดียวพอโผล่มาอีกคนผีหาย โอ้ยไม่หลอกพร้อมกันเลยวะ
แต่มันไม่กลัวไงไม่กลัว
เออมีแต่กระจกแหละเออหลอกพร้อมกัน
แต่ความวิบัติมันอยู่ตรงนี้ว่าจะมีห้องคนใช่ไหมก็จะมีแบบว่าเอสเนี่ยเป็นโรคหัวใจแล้วก็นั่งห้อง
อ่า
รอเรียนอยู่แล้วกำลังแบบสติแตกอยู่ว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ เกือบตาย
คือแบบทุกคนแบบดูทำอะไรไม่ได้หมดเลยอะเนี่ย
เออ ทุโคตรทุลักทุเล
คือแบบมีแต่ความวิบัติอยู่ในห้องนั้นเนี่ย
เออ โทนี่ก็กว่าจะเข้ามาในบ้านได้เปิดประตูไม่ออก ประตูล็อกอยู่
ประเด็นคือไอ้ครอบครัวนั้นอ่ะไม่ช่วยเลย
มันช่วยไม่ได้เลยทำหาอะไรไม่เป็นเลย
ไม่มีใครช่วย
ทำหาอะไรไม่เป็นเลย
ครอบครัวที่โดนหลอกคือไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ว่าอยู่ แบกกระจกกับเอสยิงห้องใต้หลังคาเอสก็บอกอยู่ว่าอย่ามองในกระจกก็จะมองให้ได้
คือแบบจะหันแบบหันเฮ้ยไม่เห็นแล้วป่ะ
อืม
แต่ไม่กูหันไปมองอีกรอบนึง
เออ
ร่วงเลย
เออ
เหมือนเช็คว่าเอ้ยที่กูมองมันชัดหรือเปล่า
ทีนี้จูดี้ที่โดนสิงแบบเต็มร้อยนี่ก็ ไปโดน ไปผูกคอตายอยู่ห้องใต้หลังคา เดี๋ยวพวกเอลลอเรนโทนี่ก็ทุลักทุเลวิ่งขึ้นไปช่วย เกือบงงอยู่ว่าที่แรกเอ๊ะเอ้าแล้วทำไมมันไม่ไปยืนตรงนั้นแล้วค่อยอุ้มขาขึ้นมันจะไปเกาะไม้แล้วอ๋อ พื้นมันทะลุเออพื้นมันไม่มีไม้รองรับมันทะลุไงถ้าเราไปยืน ผมว่าทุลักทุเลมากไอ้ฝั่งหนึ่งก็ก่อไม้เพื่อจะพยุงขาอีกฝั่งหนึ่งก็พยุงไม้เพื่อจะตัดเชือกเอ้ย ตัดเชือกกว่าจะได้แล้วล่วงหล่นทั้งสาม
แต่ว่ามันต้องหนักมากเลย
นะ
ใช่ไหมเพราะขนาดคนแบบพยายามยกคนแล้วแต่มันไม่ขึ้น
ใช่ ใช่หนัก
ตัวมันต้องผีต้องกดเลย
เพลอๆอ่ะใช่ตีกดตัวด้วย นิวล่วงลงมาหมด ลงมาหมดรอเลนก็ตามลงมา ไอ้กระจกก็เริ่มสำแดงเดชแล้ว หมุนหมุนโชว์ก่อนไม่รู้เพื่ออะไรหมุนโชว์ก่อน
เออว่ะ
หมุนทำไม หมุนทำไม หมุนโชว์เสร็จปุ๊บ
เด็ดค้างสักแบบนี้
เออเออ เออหยุดค้างแล้วก็ดันเข้ามาเอา ไอ้พวกเอ็นและโทนี่ก็ช่วยกันดันดันกันไว้เลย ลูกเล่นมันหมดแล้วเหรอวะ
มันจะรู้สึกว่ามันเป็น family ไง
อ๋อพลังครอบครัว
เอ็กเป็นแท้งอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นแครี่ ลูกเป็นเบสอย่างเงี้ย
เออพลังครอบครัว
ส่วนไอ้ อะไรนะที่เป็น
ไอ้โทเออโทนี่โทนี่
แฟนแบบ โทนี่อะโทนี่เป็นปากแล้วเข้ามา
เออ
กันจริงๆเอออะไร
โอ้ยโทนี่ก็เกือบตายนะ แบบ feel แบบของกูจะมาเป็นสมาชิกในครอบครัวนี้ได้กูโดนรับน้องขนาดนี้เลยเหรอ เจอเลย
กูจะไม่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านนี้ มันอยู่ในบ้านผีสิงเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
เขาเขาคนดีไงเขารักรักเดียวใจเดียวเลยไงไม่เปลี่ยนคนแล้ว เขาเป็นคนดีโอ้เกือบตาย
ไม่อยู่แบบในบ้านที่มันมีแต่เกือบแต่10 20ตัวมึงกล้าอยู่ไหมล่ะ
โอ้โห วาย
กูไม่นะ
นี่ก็ กระจกมันดันไปสักพัก กระจกก็ร่วงลงมากระแทกคอเนี่ยบีบคอโทนี่เกือบตายบีบคอไม่พอ ลากขามันไปขูดกับไม้อีกโอ้ชีวิตโทนี่กู ชีวิตโทนี่
มึงบอกว่ามันเล่าอ่ะมันเจอตำรวจเจอมันเป็นตำรวจมาแล้วมันเจอแบบปืนยิงไอ้เหี้ยนี่ก็หนักพอๆกันมันเจอผีนะ
ใช่ ใช่ ออก นาย มันก็จะเล่าให้เอสฟังก่อนว่านายออกจากตำรวจเพราะอะไรนะที่แรกก็ไม่อยากเล่าสุดท้ายก็เล่าคือ
แต่ว่าภาคเนี่ย เอารวมๆนะ มันดีกว่าภาคหลังจากภาคสามมาดูแบบดู soft ลงไปเยอะแต่พอ
อืม
ภาคหลังสุดเนี่ยคือแบบดีดีในมากกว่าภาคก่อน
ใช่ไหมเหมือนใส่สุดแล้วการเรียบเรียงเนื้อเรื่อง ฉากเริ่มฉากกลางและฉากจบอะไร
มันเป็นการ jump scare ที่มันต้องไม่ต้องใช้เสียงมาก
อืม คือใช่ใช่ชอบอยู่
แต่ jump scare ตอนเช้าเองไม่จำ
เออ
ตอนที่แบบว่ากำลังโทรศัพท์มาดึงสายปุ๊บหายเลย
อ๋อ อืมใช่พวกมุกหนังผีมันชอบใช้แบบเสียงตุ้มทำให้เราตกใจแต่ที่จริงเราไม่ได้กลัวแต่เราตกใจ
เพราะว่ามุกเนี้ยในภาคแรกๆอ่ะก็ใช้เพราะฉะนั้นเขาเลยแบบเอา teaser ของภาคแรกๆมา
อืม
แล้วอย่างเช่นแบบ แอนนาเบลเนี่ยมันเป็นแบบว่า มันเป็นของแบบจุดหลักของแฟรนไชส์นี้เอามาขาย
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังขายตั๋วแอนนาเบลอยู่
เออ
แต่เขาก็มาประกาศว่าแอนนาเบลก็ไม่ได้หายไปไหน
<laughs> ใช่
ก็คือยังอยู่ในตู้เหมือนเดิมยังไม่ได้หายไป
อืม อืมไม่รู้เก็บไว้ทำไมแต่เผาทิ้งก็ไม่ได้เนาะ
ไหน
เก็บไว้เป็นที่ระลึกให้คนดู
แล้วทำไมกระจกนี้มันถึงแบบไม่คิดว่ามันแตกไปเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้เก็บไปหรอก
แสดงว่าน่าจะทำอะไรไม่ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกที่ระลึกความทรงจำครอบครัวไง
แล้ว
ครอบความทรงจำ
ตอนดันอ่ะตอนดันกระจกมันก็แตก
เออใช่พอร่วมกันดันแต่แกแต่ปีศาจแต่ยังอยู่ในนั้น ทีนี้เข้าเรื่องแล้วกลับมาเข้าเรื่องคือครอบครัวแล้วลอเรนก็นึกขึ้น ลอเรนก็พูดกับลูกสาวว่า เราอย่าหนีมันให้ดันมันก็ออกไป ทีนี้ครอบครัวพลังครอบครัวก็ช่วยกันดันอีกกระจกก็แตกเป้ง ง่ายๆไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะ
แต่มันไม่ได้เล่าเหตุผลตั้งแต่แรกว่ากระจกเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหน
ใช่
มันเริ่มต้นมาจากแบบอยู่ดีก็คือมาจากแบบ
ใช่ ใช่อยู่ในบ้าน
เอ็ดกับลอเรนอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านเอ็ดลอเรนตั้งแต่แรกใช่ไหม
น่าใช่น่าจะใช่เหมือนเป็นบ้านที่เราเลยมาทำคดีแรกๆเลย
ตั้งแต่ลอเรน ใช่
แล้วก็ไปเจอ
แล้วก็เก็บกลับมาบ้าน คือเก็บกลับมาทำไมเก็บกลับบ้านเนี่ย
ใช่ ตอนจบก็ พอปราบได้ปุ๊บ ไอ้โทนี่เกือบตาย หลังจากนั้นก็เก็บกระจกกลับบ้าน แล้วก็จบด้วยการงานแต่งงานของโทนี่และจูดี้ ก็จบสวยน่ารักดี จบไปแล้วสำหรับ Conjuring มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ
คิดว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายจริงๆไหม
น่าจะเป็นภาคสุดท้ายเพราะว่า Inside Out ก็ยังไม่มีภาคต่อก็ได้จบแค่ภาคนั้นภาคเดียว
แต่ส่วนตัวผมอยากให้มีภาคลูกมันมากเลยน่าสนใจแบบลูก จูดี้และโทนี่ไป ปราบผีต่อ
แต่อาจจะมีภาคต่อเพราะว่ามันมีอาจจะเล่าย้อนจากแบบภาคของเอ็ดกับเราเนี่ยว่าสมัยแบบกำลังหนุ่มๆที่แบบกำลังปราบใช่ไหมล่ะอ๋อเป็นทำมาพันกว่าคดีเลย
อ๋อ นั่นสิคงจะมีหลายเรื่องให้ทำเลยแหละพันกว่าคดีของภาคนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ใช่เทียบภาคแรกไหม
อ่ะ
ใช่เทียบภาคแรกไหม
<laughs> สู้ไม่ได้อยู่แล้วภาคแรกสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเทียบภาคแรกให้อยู่ประมาณ6.5
6.5เหรอ อืมของผมให้7แล้วกันผมชอบนิสัยโทนี่น่ารักดี
มันดูแบบอบอุ่นเนาะ
ใช่โอคุณโอคุณคนดีคนดีเลยคนดี
แต่บางครั้งมันก็ดูจะดีแต่ที่คุยกับพ่อโดยเฉพาะคุยกับพ่อเขาดูโคตรจะเลย
นะ ใช่ดู จะเล็งลูกสาวให้ได้แต่ก็คนดีคนดีจริงๆคนนี้โทนี่
ถ้าไม่ชอบหรืออะไรยังไงนะครับหรือผมพูดผิดตรงไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ